สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ มาพบมาพ้อกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ มาเจอกันวันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ 23 มิถุนายนนะครับ ในเพจ อ.กรพลังเลขนำโชคนะครับ ใครติดตาม เพจนี้นะครับ ก็จะ มีโชคมีลาภนะครับ เป็นเพจแห่งความ ร่ำรวย มั่งคั่งนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ทักทายกันนะครับ ว่าอยู่แถวไหน ภาพ เสียงชัดเจนให้พิมพ์ 1นะครับ ภาพเบอร์เสียงไม่มีขาดขาดหายหายก็ พิมพ์ 0นะครับ เดี๋ยวขอเช็คระบบนิดหนึ่งนะครับ มาเจอกันตอนนี้ก็ เป็นเวลาเที่ยง 6 นาทีโดยประมาณนะครับ ก็ พอดีนะครับ นัดช่วงเที่ยงนะครับ เป็นเวลา พักเที่ยงสำหรับ คนที่ทำงานทำการเนาะ กินข้าวไปด้วยนะครับ ดูไปด้วย หากไม่สะดวกก็ แชร์ไว้หน้า เฟซของเรานะครับ เฟซของเราไว้ดูย้อนหลังนะครับ นะ ห้ามแชร์ลงกลุ่มนะครับ แชร์เดียวพอนะครับ หน้าเฟซของเราก็แชร์เดียวนะครับ ห้ามแชร์หลายหลายแชร์ นะครับ ห้ามแชร์หลายแชร์ นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ การติดตามนะให้ สังเกตนะครับ ชื่อเพจต้องเป็น อ.กรพลังเลขนำโชคเท่านั้นนะครับ นะ จะได้ ตัดปัญหาเรื่องเพจปลอมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การสังเกตอยู่ดีแหละ <laughs> บางคนว่าเห็นอาจารย์กำลังไลฟ์สดมีการมาส่งลิงก์ก็เลยคลิก นะ เชื่ออาจารย์ นะ ก็ไปเจอหลอกนะเม้นเข้ามาส่งมาให้ก็ จะถูกหลอก นะเข้าไปในห้องซื้อหวยเข้าห้องแนวทางฟรีเขาไม่จ่ายตังค์ นะครับขนาดไลฟ์อยู่เนี่ยนะบอกอยู่นะอาจารย์ช่วงขณะไลฟ์เนี่ยเขามาตอบคอมเมนต์มันไม่ได้แจ้งเตือนเพราะอาจารย์ปิดการแจ้งเตือนนะครับแต่ใครมาเม้นต์เนี่ยเห็นข้อความขึ้นถ้ามาตอบเม้นต์มันไม่เห็นนะครับทุกคนก็จะบอกว่าอาจารย์ไม่เคยตอบ ไม่เคยส่งลิงก์ตอบแต่จะบอกว่าให้ติด ทัก inbox เพจก็จะพูดประมาณนี้ นะไอ้ที่มาตอบนะครับส่งลิงก์ต่างๆนั่นคือ กลุ่มมิจฉาชีพเป็นบุคคลภายนอกนะครับนะ ฟังนะครับนะ ไม่หวาดไม่ไหวนะบล็อกทุกวันนะไวมากเอาโปรไฟล์นี้นะครับโปรไฟล์ออกกรพลังเลขนำโชคเนี่ย นะอย่าดูเฉพาะโปรไฟล์ นะครับชื่อมันไม่ใช่นะเมื่อวานมีโปรไฟล์นี้เยอะแยะแต่ชื่อไม่ใช่ออกกรพลังเลขก็ประมาณ10กว่าคน อันนั้นคือกลุ่มมิจฉาชีพ ถ้าเป็นออกรพลังเลขนำโชคนะครับมันจะมีคำว่าผู้เขียนด้วยนะอันนี้คือเป็นเพจเดียวกันจะมีคำว่าผู้เขียน นะแล้วก็มีชื่อเพจ นะสังเกตให้ดี นะครับไม่ใช่ว่ามาตอบเม้นในไลฟ์สดนึกว่าจะเป็น อาจารย์ไม่ใช่นะ อาจารย์ไม่เคยตอบส่วนมากจะกดถูกใจถูกใจเท่านั้นนะตอบกรณีตอบคำถามที่ว่า อยากสนใจอยากได้เสื้อ นะทำแบบไหนใช่ไหม อาจารย์ก็บอกว่าทัก inbox เพจครับทัก inbox เพจพอสิ้นสุดการไลฟ์ไม่ถึง15นาทีอ่ะ นักครูทุกคนไปดูใน YouTube แต่ไม่ใช่ช่องของอาจารย์หรอก <laughs> ช่องอื่นๆเขาไปลงช่องของอาจารย์เป็นช่องออกก่อนพาจวดอาจารย์ไม่มีเวลาไปทำคลิปลง นะครับก็เลยไม่มี มันนานมันต้องมาตัดต่อโน่นนี่นั่นเราไม่มีเวลาแล้วก็จะมาทำนวณหวยหุ้นนะชั่วโมงหนึ่งมันมีกี่หุ้นอะไรก็ไม่ เลยไม่มีเวลานะครับก็ใน YouTube ก็ได้เด้อนะวิธีอยากรู้อยากเห็นแต่มันอาจจะไม่เหมือนที่อาจารย์พูดว่า มันเด่นอะไร ตัวไหนบนตัวไหนล่างอะไรต่างๆแต่เขาก็เอาคำพูดคือเป็นรูปภาพที่อาจารย์กำลังพูดอยู่นี่แหละ ไปบางทีเขาอาจจะตัดเป็นบางช่วงไปช่วงระหว่างที่โชว์เลขหรืออะไรเนี่ยอาจจะไม่เต็มอย่างนี้นะ มันรอในเพจไม่เจอนะครับนะอยากรู้อะไรเข้าไปหาพี่กูหรือ YouTube เข้าใจว่าพี่น้อง <laughs> เพราะอาจารย์เป็นคนที่ลงหวยเร็วหวยออกปั๊บอาจารย์ก็ให้ตัวเด่นแต่ว่าหวยออกวันที่1วันที่2อาจารย์ให้ ถูกไหม นะอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ได้วางแผนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ให้ นะครับหวยออกวันที่1ปุ๊บต่อไปงวดที่16นะประมาณวันที่5ที่6เนี่ย เขาขายลอตเตอรี่ชุดใหญ่ ใบหนึ่งสองใบอาจารย์ไม่ซื้ออยู่แล้วนะ ก็อาจารย์เขามาให้ถ้าหวยออกวันที่16ใช่ไหมงวดวันที่1นะ ประมาณวันที่20เขาขายชุดใหญ่นะหลังหวยออกประมาณ4วัน นะครับนะจะอยู่อย่างนั้นพอซื้อลอตเตอรี่ได้นะอาจารย์ก็ถึงปล่อยนะ เพราะอะไรเพราะว่าพวกขายลอตเตอรี่ นะ เขารู้จักกรกระสินนะ สนามบินน้ำสี่แยกคอกวัว นะพอไลฟ์อาจารย์ไลฟ์ปั๊บอาจารย์ไปที่สนามบินน้ำเขายังไม่ทันเลยเขาโคกัน นะครับต้องซื้อเพราะว่ามันเป็นชมรมไหมไวมาก ชมรม4ลอตเตอรี่4ภาคนะ ไวมากแค่เราอยู่หัวท้ายในสนามบินน้ำอาจารย์เคยไป นะเดินดู ไม่ถึง5 นาทีถ้าเราหาตัวนี้เมื่อเขาใช้โทรศัพท์คุยกันเขามีห้องไลน์คุยกันเนี่ยพวกขายลอตเตอรี่ตัวนู้นตัวนี้แป๊บเดียว จาก มันอยู่ที่5ใบ500เดี๋ยวรอโดนไปอีก5ใบก็อยู่520นะเดินไปอีก540แป๊บหนึ่งเราหาหลักร้อย แป๊บหนึ่ง560อยู่ประมาณนั้นนะที่ตลาดสง560เขาก็จะเอามาขาย600 700ประมาณนั้นนะมันจะไวมากเราหาไม่ได้ นะครับนะ มันไม่ได้ไหม ถ้าดังจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่600 600ก็คือเขาจะเอามาขาย800 900นะเพราะว่ามันเป็นตลาดขายส่ง ในกรุงเทพมันจะมี ที่ศูนย์การค้าสลากไทยและก็สี่แยกพวกคอกวัว นะอาจารย์จะไปเพราะว่าเขารู้จัก นะครับถึงไม่ไลฟ์ต้องซื้อลอตเตอรี่ก่อนแต่ก่อนไลฟ์ก่อนแล้วค่อยไป อาจารย์ไปก็ใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรือขี่รถไปก็ถึง นะครับเข้าใจตามนี้เนาะ จะได้ไม่มาถามหาถ้ามาถามหนูแล้ว หวยออกวันเสาร์หนู <laughs> วันหวยออกวันเสาร์เนี่ยวันที่1นะ ตอนเช้านู่นแหละถึงจะลงโอ้ยก็ซื้อไม่ได้อีกถูกไหม นะครับมันถึงไม่ทัน นะทำไมว่าอันโอ้ยอาจารย์ทำไมไม่เจอหวยอันสักที เขาอันอยู่แต่ได้ทุกครั้งได้เต็ม นะเราต้องรู้ที่เราอยู่ในโลกออนไลน์เราต้องทันนะครับทันอย่าไปให้ เจ้ามือหวยใต้ดินบ้านเราเขาเอาเปรียบจากบ้านเราเขาก็จะ วันที่1เนาะตอนเช้าหรือช่วงเย็น วันศุกร์ใช่ไหมหวยออกวันเสาร์อย่างเงี้ยเขาถึงจะบอกว่าตัวนี้รับไม่รับครึ่งไม่ครึ่งใช่ไหมเราก็จะไปซื้ออะไรล่ะทีนี้โอ้ซื้อก็ไม่ได้ทุนจะไปซื้อทำไมแล้วมันครึ่งราคาอย่างเงี้ยไหม จะไปซื้ออยู่บ่ นะครับ นี่คือวิธีเล่นในรัฐบาลไทยมันก็อยู่อย่างนี้ วนเวียนขึ้นให้นะ อันนี้คือตัวเด่นของอาจารย์นะครับ จะถือว่าไม่ทำให้ผิดหวัง ถ้าจะวิ่งเนาะ นะครับคือเด่น6ได้8นะ มันมาได้ทั้งบนและล่างด้วย นะถามที่มันวิ่งที่มันเป็น3เมื่อกี้ เนาะ ที่มันเป็น3เมื่อกี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอาจารย์จะ มันจะอยู่เป็นตัวไหนเดี๋ยวจะให้ดูเนาะเดี๋ยวจะเอาให้ดูภาพรวมทั้งหมดที่อาจารย์ลงตัวเด่นให้เนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะเทียบให้ดูว่า จะได้มองภาพชัดทุกคนเห็นตัวแรกไหมนะตั้งแต่เดือนก่อนนะ ที่มันออก03เนี่ยเดี๋ยวไล่มาแต่ พฤษภาเนาะ ที่ให้0กับ6ก็คือ0มา คุณนะก็ให้2กับ3 2มาเห็นไหม มันจะเป็นตัวแรก และให้3เมื่อกี้3มา30และงวดนี้ให้8กับ6นะทุกคนจะได้สังเกตเนาะ นะครับให้8กับ6นะทุกคนว่าตัวไหนจะมา ส่วนมากก็คือเป็นตัวแรกตลอดถูกไหม แต่ตัว8นี้นะครับอาจารย์ปรับ และทำสมการปรับนิดหนึ่ง นะและตรวจ คำถาม ย้อนหลังดูมันก็ถือว่าเข้า3งวดติดอาจารย์แค่ตรวจคำถามหาค่าตัวแปรมันเฉยๆนะครับว่า มันเดินย้อนหลังได้กี่งวดและต่อไปมันจะเดินต่อไปไหม นะครับก็คือ8ถามว่าตัวชอบอาจารย์ชอบทุกตัว ในตัวเด่นนะครับนะในตัวเด่นงวดนี้ ใครชอบตัวไหนพิมพ์มาก่อนเดี๋ยวจะอธิบาย นะ ใครชอบตัวไหน เดี๋ยวจะ เทียบให้นะ ที่ ประมาณวันไหนที่อาจารย์ไลฟ์ให้วันจันทร์หรือวันอังคารทุกคน อังคารที่อาจารย์มาไลฟ์ให้แนวทางฮานอยนี่แหละเพราะว่าอาจารย์ไลฟ์เกือบทุกวันเนี่ย นะครับ ที่ อาจารย์ให้ สูตร หลักหน่วยไป3สูตรไหม ใครจำได้อยู่ มันอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวอาจารย์ก่อน นะครับ นะ อันนี้คือตัวเด่นนะครับตัวหน่วยเนาะ0เมื่อกี้แต่มันไม่ชน นะครับ ก็คือ1 2 3ที่มันชนนะครับมี3มี4มี5นะอาจารย์ก็ชอบแต่อาจารย์ไม่ได้ให้นะตัวหลายหางก็เอาไปกันไว้นะครับ นะ เอาไปกันไว้ด้วยนะว่ามีชนกันมี3มี4มี5ในหลักหน่วย แต่อาจารย์ก็ไปเล่นอยู่นะแต่อาจารย์มี จำกัดแค่ได้แค่นี้หางละ3แต่หนักจะให้ทุกคนสังเกตที่ ชุด3ตัว เห็นไหม ชุด3ตัวอาจารย์จะให้หางละ หลักละ2หาง เห็นไหม เห็นไหมหลักละ2หางก็คือ762 763ก็คือหลัก6แล้วก็หลัก8ก็คือ782และ783นะครับ นะไปกัน8นะหลัก8นะอาจารย์ก็ชอบนะทุกคน กลัวมัน มาคู่กัน6กับ8มันเด่นกลัวมันมา8668นะอาจารย์ก็ ฟังปากนะทุกคนฟังปากเอาแต่อาจารย์ให้จำกัดแค่นั้นแต่ไปกันเอาเด้อเพราะมันมาเลขชนอยู่ที่3 3 4 5 6อาจารย์ซื้อได้ทุกตัว นะถึงเอามาบอกเนี่ยเห็นไหมสังเกต อาจารย์ซื้อชุด5ใบหมดนะ อาจารย์ กลับไปด้วยเห็นไหมกลับด้วย728 782นะครับ เพราะสูตรนี้มันไม่ชนแต่ชอบนะครับ ชอบ แต่เลยไปกันในตัวมันชน นะครับคือ3 4 5เพราะว่าเลขออกวันเสาร์ เพราะมันเป็น8 2หนด้วย นะครับมันเป็น8 2หนทุกคน ออกวันเสาร์